ชื่ออุบลมนูสารพงศ์ เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะอยากจะหาแม่ค่ะอยากตามหาแม่ไม่ได้เจอมา40กว่าปีแล้วก็อยากจะเจอ คิดถึง รู้ตั้งแต่จำความได้เลยว่าไม่มีแม่เพราะว่า ปู่ย่าตายายที่อยู่ข้างๆบ้านอ่ะจะเล่าให้ฟังว่าประมาณ8 เดือน แม่ก็ไป แม่เคยจะเอาเราไปด้วย แต่ว่าย่าไปตามเอาเรากลับคืนมาก็เลยอยู่กับย่าแล้วทีนี้ย่าก็เคยพาไปตามตอนเด็กแต่ก็ไม่เจอ เราก็จะโดน เหมือนกับว่าญาติเราเลยเนาะ ล้อเราว่า แม่เราไม่ดีเป็น อยู่ไม่ได้มันเลยหนีเพื่อน จะล้อว่าเราเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ แล้วบางคนผู้ใหญ่บางคนก็จะล้อว่าเป็นลูกลาว ลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่ ตอนแรกคือเด็กน้อยเนาะ โกรธแม่ พอเราโตมาสักป.4 ป.5 เหมือนเราจะ รู้เรื่อง เขาก็เล่าให้ฟัง ย่าที่อยู่ข้างบ้านเขาก็เล่าให้ฟังเป็นอีกแบบหนึ่งก็ว่า แม่เป็นคนดีขยัน ขยันแล้วก็ เหมือนกับว่าโดนแกล้งอ่ะ บ้านนอกเนาะโดนแกล้งสารพัดบางทีก็ไม่มีข้าวกินก็ต้องมากินข้าวแบบละแวกแถวนั้นจะเป็นญาติกันหมดเลยก็จะเวียนไปกินข้าวบ้านคนนู้นทีคนนี้ทีอย่างนี้นะ เราก็สงสารเนาะว่าวันหนึ่งโตขึ้นต้องตามหาแม่ให้ได้ ไม่รู้ว่า จริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนพี่เรียนอยู่ชั้นอนุบาล ประมาณพี่อายุ5 ขวบกว่าๆพี่เล่นอยู่เนาะเล่นอยู่ตอนกลางวัน แล้วมีป้ามียายที่เป็นแม่ของครูนะคะแกเดินมาหาบอกว่า หนูใช่คนชื่อนี้ไหมมีแม่มานะมีแม่มาหา ก็เลยถามว่าโกหกหนูไหมไม่ได้โกหกแม่อยู่ที่บ้านยายมาตั้งแต่เช้าแล้วมานั่งดูเอง เลยว่า ยายพาหนูไปหน่อยได้ไหม ได้ก็ไปกับยายพอไปถึงเนาะเราไปถึงใต้ถุนบ้านแก หันไปทีคือเห็นแต่รถมอไซค์เขาขี่ออกไปแล้ว เราว่าใช่แม่เราจริงหรือเปล่าเราก็จำภาพนั้นติดตาเลยอะคือว่า เห็นแต่หลังเขาขี่มอไซค์กันไปแล้วเขามากัน2 คน ผู้ชายผู้หญิง เราจำได้เลยใส่เสื้อสีขาวผมสั้นประมาณนี้ จำได้ติดตาเลยขี่รถมอเตอร์ไซค์เอร้อยสีแดง
ได้ถามคุณยายไหมนะระหว่างที่เขามานั่งมองดูเราน่ะเขาพูดอะไรกับคุณยายแม่ของครูไหม
เขาก็บอกว่าเขารักเราเขาคิดถึงเรา เขาเลยมาดู ว่าเราเป็นยังไง ยายแกก็เลยถามว่าทำไมไม่เอาไปเลี้ยงด้วย เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากเข้ามาเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขา อคติกับครอบครัวฝั่งทางนี้ไปแล้วเนาะ เขาพูดว่าเขาไม่เข้ามา เขาบอกว่า รอจนกว่าทุกคนจะไม่อยู่เขาถึงจะมาเอาไว้ แต่อันนี้ทุกคนก็ไม่อยู่กันนานแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหน พวกใบเกิดพวกอะไรอะส่งมาให้เพราะว่ารู้ว่าเราจะเรียนแล้วเนาะ เขาก็ส่งกลับมาให้ เวลาส่งมามันจะมีจ่าชื่อที่อยู่ด้วยเนาะคนส่งแกก็ไปหาตามนั้นแหละแต่ไปไม่เจอ คือเอกสารมันพับอยู่รวมกันหมดเลยแล้วก็พอดีมีอาแกเป็นจิตแกไม่ค่อยดีอะแล้วแกหลอนอะ แกจะวันหนึ่งแกเอารูปพวกเนี้ยมาเผาหมดเลย ก็ ย่าเป็นคนไปเก็บให้ <laughs> ได้อยู่2-3 ใบได้แค่เนี้ยรูปแม่ที่เหลือ พี่เริ่มหาแม่ตั้งแต่ตอนที่ว่า ย่ากับปู่เสียแล้ว ก็มีลูกเนาะก็อยากหาแม่เพราะว่าตอนแรกก็คิดถึงแกแต่พอมีลูกเรายิ่งแต่คิดถึง ยิ่งแต่อยากหา ว่า ขนาดเราโตขนาดนี้เราก็ยังอยากมีอ้อมกอดจากแม่นะ ตามจากอำเภอนี้เนาะเขาก็บอกว่า แก ผัวแกตายแกได้ผัวใหม่อยู่อำเภอนี้ พี่ก็ตามไปแต่พอพี่ไปอีกเขาก็บอกว่าผัวแกตายแกไปได้ผัวใหม่อยู่ตำบลนี้พี่ก็ตามไปก็ไปเจอแก แกคุยกันตั้งนานกว่าจะรู้เรื่อง แกบอกว่าแกไม่เคยมีหรอกลูกผัวแต่ผัวแกก็บอกว่าให้ยอมรับเพราะว่าหน้าตาเหมือนกันมากแกว่าอย่างนี้แกบอกว่าแกไม่เคยมีจะให้แกยอมรับได้ยังไงแกว่าอย่างนี้เนาะ พี่ก็เลยถามว่าแล้วแม่อยู่ไหน แกก็เลยถามว่าแล้วหนูเป็นใครบอกว่าหนูเป็นลูกสาวของแม่รัศมีจะมาตามหาแม่ ป้าก็ไม่เคยเจอแม่เหมือนกันแกบอกแบบนี้ ตั้งแต่ แยกจากกันตอนเด็กๆเพราะว่าเมื่อก่อนป้าบอกว่าที่บ้านป้าจะยากจนมาก แล้วตากับยายมีลูกหลายคน เลี้ยงลูกไม่ไหว ก็เลยยกลูกให้คนอื่นไปเลี้ยง
ซึ่งก็คือแม่ของพี่อุบล
ใช่แยกย้ายกันหมดเลยพี่น้องแกไม่ได้ถามป้าถึงจุดตรงนั้นเลยว่าใครรับไปอะไรยังไง แล้วป้าแกบอกว่า พอโตขึ้นทุกคนมารวมตัวกันหมดยกเว้นแม่ ป้าแกบอกว่าตอนเด็กแม่ไม่อยากไป แม่แกบอกว่าถ้าไปแล้วจะไม่กลับมาเลยแกว่าอย่างนี้ แกโกรธก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่แกป้าก็บอกว่าไม่เคยเจอเลย ป้ายังว่าถ้ามาตามหาย่าก็ไม่ต้องตาม อยู่เป็นลูกสาวป้านี่แหละ <laughs> เลยว่าเดี๋ยวหนูตามหาเจอแล้วหนูจะพามาเจอกันทั้งหมดเลยว่าอย่างนี้แต่ป้าก็เพิ่งเสียเมื่อปี2 ปีที่แล้วเป็นมะเร็งลำไส้เสีย พี่อะ ไปที่อำเภอเนาะ
ค่ะ
ไปค้นเขาบอกหาไม่เจอไม่มีชื่อขึ้นเปลี่ยนรูปแบบหลายรูปแบบแล้วมันก็ไม่มี นามสกุลก็จากสอเสือก็ลองเป็นสอศาลาก็ไม่มี
อืม
แล้วก็13หลักของแกก็ไม่มีเนาะเพราะว่า
อืม
พี่เกิด22เขาบอกว่าคนที่เกิดที่มีเลขที่บัตรประจำตัวพ่อกับแม่ต้องเกิด26แต่ของพี่มันไม่มี พี่ได้คำแนะนำจากอำเภอมาว่า เขาบอกว่า ถ้ามันถึงขนาดนี้แล้วคือเราต้องไปที่อำเภอในตัวอำเภอนี้
อำเภอม่วง 30
ณจุดนี้ใช่ที่ว่าการนะ เพื่อที่จะไปค้นดูต้นขั้ว ทะเบียนบ้านฉบับแรกเลยเพราะว่าจะเห็น ครับ แต่พี่ก็ไม่ได้ไปเลยเพราะมันติดขัดหลายอย่าง รักคิดถึงมาก อยากไปหาแต่ไม่รู้ว่าจะไปหายังไงมันสุดหนทางแล้ว